คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตรายงานว่าเดลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีลงมาเจรจาด้วยตัวเองเกี่ยวกับดีลดาร์วินนูนเญซเดลอเรนติสค่ะเข้าพบฟาลีลามาดานีนายหน้าที่ได้รับมอบหมายให้เป็นคนกลางในการดำเนินการเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมของดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยมาค้าแข้งในถิ่นสตาดิโอมาราโดน่าล่าสุดสื่อดังกล่าวระบุว่ากองหน้าลิเวอร์พูลเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปร่วมทีมนาโปลีดังนั้นการเจรจาเรื่องสัญญาส่วนตัวไม่น่าจะเป็นปัญหาอย่างไรก็ตามนาโปลียังไม่ได้ตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลค่ะโดยสื่อจากอิตาลีเชื่อว่าหงแดงต้องการค่าตัวประมาณหกสิบล้านยูโรทว่าฟุตบอลอิตาเลียมั่นใจว่าอาซูราจะปิดดีลนี้ได้ที่ห้าสิบล้านยูโรทางนี้หากพลาดเป้าหมายหลักนาโปลีวางโลเรนโซลูก้าเป็นตัวเลือกรองค่ะแต่ราคาก็ไม่ถูกเช่นกันเพราะคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านยูโรสำหรับลามาดานีทำหน้าที่เป็นเอเย่นของเฟเดริโกเคียซ่ารวมถึงอดีตกองหลังนาโปลีอย่างคาลิดูคูบาลีที่ย้ายจากทีมแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลล่าสุดไปเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณภาพจาก Facebook เอส เอส ซี Napoli และ Liverpool เอฟ ซี ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN